สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 7 มกราคม 2566 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วงของ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีลักษณะของอากาศหนาวเย็น และก็มีลมแรงที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ และก็ที่สำคัญก็มีลักษณะของฝนเล็กน้อยนะครับที่เกิดขึ้นนำโดยปริมาณฝนนี่ก็ถือว่าบ่หลายปานใดนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของจังหวัดสกลนครนครพนมนั่นเอง เดี๋ยวตรวจสอบสภาพอากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้า จากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยาอันนี้ก็เป็นแผนที่ในช่วงเวลา 7 นาฬิกาของมื้อนี้นะครับ เป็นลักษณะของมวลอากาศเย็นนะครับ ตัวแปรที่สำคัญที่เคลื่อนลงมาปกคลุมทางด้านของ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและก็ทะเลจีนใต้อยู่นะครับ ซึ่งตัวความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นนะครับ มวลอากาศเย็นตัวนี้นะครับก็คาดว่าสิยังคงปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและก็ทะเลจีนใต้ต่อไปอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับเฮ็ดให้ทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน นอกจากที่สิมีอากาศหนาวเย็นที่เกิดขึ้นได้ในยามเช้าและก็มีลักษณะของฝนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นได้นำนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามีแค่บางหม่องบางพื้นที่เท่านั้น เดี๋ยวไปตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ลักษณะของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นในช่วงเที่ยงจนฮอดช่วงบ่ายของมื้อนี้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมก็สิ สังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็สิมีเมฆที่เคลื่อนเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ โดยมีการเคลื่อนตัวจากทางด้านทิศใต้นะครับ แล้วก็เคลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆทั้ง เข้าไปปกคลุมทางด้านของทิศเหนือนะครับ ที่สังเกตได้นะครับว่ามีลักษณะของสีเทาสีขาวที่ปรากฏให้เห็นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นลักษณะของเมฆที่ เคลื่อนเข้ามาปกคลุมเป็นระยะระยะนั่นเอง ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศ เรดาร์ตรวจอากาศ ตรวจกลุ่มฝนทางด้านของจังหวัดสกลนครนะครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ก็ถือว่า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังบ่มีกลุ่มฝนที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งกลุ่มฝนที่ตรวจได้ส่วนหลายก็สิเป็นฝนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นบริเวณทางด้านของประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองครับ ทางด้านของฝั่งลาว สำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เนื่องจากว่ามวลอากาศเย็น ก็ยังคงปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่รวมไปฮอดทางด้านของทะเลจีนใต้นะครับ ก็สิเฮ็ดให้ทางด้านภาคของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี้มีอากาศเย็น จนถึงหนาวนะครับ แล้วก็มีลมแรงที่เกิดขึ้นได้อยู่ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยสิมีฝน เล็กน้อยเนาะครับ แค่บางหม่องบางพื้นที่เนาะครับ ส่วนหลายก็สิแม่นบริเวณจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ สกลนคร และก็นครพนมเนาะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายจนฮอดช่วงแลงของมื้อนี้ ก็ยังบ่ อุณหภูมิก็ยังบ่สูงปานใดเนาะครับ 26 จนฮอด 28 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของมื้ออื่นเช้าเนาะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับมื้อวานเนาะครับแนวโน้มก็สิบ่ได้ต่างกันหลายปานใด 15 จนฮอด 19 องศาเซลเซียสนั่นเอง อุณหภูมิยอดภูบริเวณจังหวัดเลยนะครับอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาว 8 จนฮอด 15 องศาเซลเซียส นี่ก็เป็นโดยรวมของการพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้าสำหรับการพยากรณ์อากาศในรายสัปดาห์นะครับก็สิสามารถแบ่งได้เป็น 2 ช่วงนำกันนะครับโดยในช่วงแรกมื้อนี้นะครับ 7-8 ก็เป็นช่วงที่ถือว่าอุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์อากาศ หนาวอากาศเย็นจนฮอดอากาศหนาวในบางหม่องบางพื้นที่อยู่นะครับสำหรับในช่วงตั้งแต่มื้อวันที่9เป็นต้นไปจนฮอด 13 มกราคมนะครับสิเป็นช่วงที่สิ มีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับโดยสิมีอากาศเย็น แล้วก็มีหมอกบางที่เกิดขึ้นได้นำในยามเช้านะครับ และโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 10 จนฮอด 12 นะครับอาจสิมีฝนเกิดขึ้นได้นำแต่ว่าเป็นลักษณะของฝนเล็กน้อยนะครับส่วนหลายก็สิแม่นทางด้านของจังหวัด สกลนครนครพนมนะครับอุดรธานีนะครับที่มีลักษณะของ ฝนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นได้ในช่วง ปลายสัปดาห์นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นโดยรวมของการพยากรณ์อากาศในรายสัปดาห์นะครับก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่จะสิเปลี่ยนแปลงไว้นำนะครับ และก็สามารถติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดสัปดาห์นะครับสำหรับในคลิปประจำวันที่ 7 มกราคม 2566 นี้ครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน